เพื่อนบ้านสุดเอื้อมเหยียบขี้หมาเข้าบ้านทุกวัน หลังป้าข้างบ้าน ปล่อยหมาอึเรี่ยราด เตือนก็ไม่ฟัง แจ้งตำรวจมาไกล่เกลี่ยยังตีมึน
แต่ว่าเขามันไม่ยอมให้เอาไป
ชาวบ้านภายในหมู่บ้านเนินพลับหวานภายในซอยลับแลหมู่ที่ห้าตำบลหนองปรืออำเภอบางละมุงจังหวัดชลบุรีร้องสื่อด้วยความคับแค้นใจ หลังจากที่ต้องทนทรมานกับพฤติกรรมของหญิงสูงวัย เจ้าของฉายาคุณป้ามหาภัย ที่เลี้ยงหมาไว้เต็มบ้าน แต่กลับไม่รับผิดชอบ ปล่อยให้เจ้าสี่ขาออกมาขับถ่ายเรี่ยราดหน้าบ้านคนอื่น แถมวิ่งไล่รถ เกรงว่าอาจจะเกิดอุบัติเหตุทุกวัน นายอู นามสมมุติ หนึ่งในผู้เดือดร้อนเผยว่า ย้ายมาอยู่ที่นี่ได้ปีกว่าๆ แต่ต้องเผชิญกับปัญหานี้จนแทบขาดใจ คุณป้ารายนี้อายุราว เจ็ดสิบ ปี เลี้ยงหมาไว้ในบ้านเลขที่ หนึ่งหกทับหนึ่งห้า ภายในหมู่บ้านเนินพลับหวาน ซอยลับแลหมู่ที่ห้า ตำบลหนองปรือ อำเภอบางละมุง จังหวัดชลบุรี แต่เมื่อพวกมันจะปลดทุกข์ กลับเปิดประตูปล่อยออกมาให้ไปขี้หน้าบ้านคนอื่น อย่างไม่สนหัวใคร กลิ่นเหม็นคลุ้งจนอยู่ไม่ได้ พื้นหน้าบ้านเลอะเทอะ จนเอื่อมสุดจะทน ที่จะต้องแก้ไขปัญหาเองทุกวัน ที่ยิ่งแย่ไปกว่านั้น คือเมื่อเข้าไปพูดคุยตักเตือนดีๆ กลับเจอคุณป้าตอกกลับหน้าตาเฉย ว่าเป็นหมาจรไม่ใช่หมาฉัน พูดจาแบบแถไปเรื่อยไม่ยอมรับผิด แถมยังท้าทายไม่กลัวแม้กระทั่งต่อหน้าเจ้าหน้าที่ที่เคยเข้ามาไกล่เกลี่ย ชาวบ้านต่างบ่นอุบว่าแทนที่จะสำนึกกลับยิ่งทำตัวเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น ตอนนี้ความอดทนของชาวบ้านได้ขาดสะบั้น จึงอยากวิงวอนให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้อง โดยเฉพาะเทศบาลหรือปศุสัตว์อำเภอ เข้ามาจัดการอย่างจริงจัง เพราะทุกคนเข้าใจดีว่าคุณป้ามีอายุมากแล้ว แต่ถ้าไม่มีใครยื่นมือมาช่วยเหลือ ปัญหานี้ก็จะไม่มีวันจบ ชาวบ้านก็ไม่มีวันได้อยู่อย่างสงบ เราไม่ได้รังเกียจคนเลี้ยงหมา แต่รับไม่ได้กับความไร้ความรับผิดชอบแบบนี้ เสียงจากประชาชนในพื้นที่ดังขึ้น พร้อมกันอย่างเจ็บแสบ
หมาก็ไม่ใช่หมาเราเขาก็รู้กัน